สวัสดีเจ้า มาปะกับป้านางแหมละเนาะ ในช่อง Kakwaa กล้วยไทย วันนี้ป้านางจะปามาผ่อรถติดหน้าร้านนี่ รถติดแต๊ติดว่า ติดตึงวัน ติดทุกรอบ ติดทุกห้านาที <laughs> Assalamualaikum. Kita mai jumpa Kak Wa lagi dalam Kakwaa กล้วยไทย Kita mai jumpa kereta jam, jam, jam depan kedai Kak Wa ni. Jam sungguh, jam lekat, jam lagi. Tiap-tiap lima minit jam. Jom, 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 jom. Kita tengok. รถติด รถติด รถติดขนาดนะเจ้าเนอะ รถติดไปถึงปูน ปูน ปูน <laughs> ปูน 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 เอ้ย สองสามปีเกินรถบ่เคยติดถึงหน้าร้าน อันนี้รถติดถึงหน้าร้านเหรอ เดินทีละหน่อยละหน่อย อ่า รถหนักแต่หนักว่า แอล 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 raya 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 lagi lagi tak habis kita raya raya. <laughs> เปิ้นบอกว่าปีนี้เปิ้นฮื้อตัง เอ็ม พี เอฟ ออกมาคนละแสน อันเล่มละแสน เล่มละแสน คนก็ raya กันแต๊ แอ่วกันแต๊ ร้านกล้วยตึมมีคนมาเนาะ Aduh. Raya sungguh lah. Dengar kata duit M B F keluar seorang sepuluh ribu. Siapa raya tak habis-habis. Hari-hari raya, hari-hari raya, depa dapat sepuluh ribu. Dok raya tak habis-habis. <laughs> Aduh, ได้คนละแสนละแสนค่ะ อัน เอ็ม บี เอฟ เนาะ ประกันเงินประกันเปิ้นอนุญาตให้ออกมาเล่มละแสน ว้าเขาแอวกันแต๊ะ แอวแต่แอวว่ะดูติดไปถึงปูน ไปหลังร้าน หลังร้านปูน ติดถึงปูนเลยนะ ติดแต่ติดว่า เออเด้อกูเตียกูเตียกูปีกูปีมันมาแอวบ่ได้เนาะ เปิ้นมือแอวเนาะ เปิ้นมีข้อกำหนด อ่ะปีนี้เปิ้นเปิ้นคลายล็อกกันหมดแล้วปิดก็จังบ่ปิดก็จังอีว่าหูดังนั่นน่ะ <laughs> เปิ้นก็เลยอนุญาตให้ให้อันอย่างก็ raya ก็ raya กันเตะ เออมันมีคนทำมาหากิน raya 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 เต็มที่ เออเอาไป เอาไป ขอบคุณจ้านะขอบคุณจ้าหลายนะเจ้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe ปานานะเจ้า Terima kasih นะ Sudi like, sudi share, sudi subscribe Kak Wana. Terima kasih. ขอบคุณเจ้า.